มาดูเจ้าหมูน้อยกันนะคะ เป็นอะไรลูก เพิ่งตื่นนะคะ เพิ่งตื่น อารมณ์ดี ยังไงลูก โอ้ย โอ้ยน่ารัก ฝนเพิ่งหยุดตกไปนะคะ ว่าไงลูก น้องอารมณ์ดีเหรอคะ โอ้ คนขี้โม้น่ะ ยังไงลูก หนูอยากบอกอะไร ฮะ แม่กำลังเตรียมผลไม้จะไลฟ์สดป้อนอยู่นะคะ <laughs> แต่ว่าโม้เก่งมาก โอ้โห โอ้ เงียบแล้วค่ะ เอ้า <chuckles> อะไรลูก อากาศดีค่ะ อากาศ เอ้า โอ้โห เอ็นดู แต่ว่าพี่ชายเขาอะค่ะ แม่หวานแทบไม่ได้ยินเสียงอย่างนี้จากเขาเลยนะคะ ที่เลี้ยงเขามาเนาะ แต่ว่าชูชูอะ โอ้โห เจอพี่บุ้งแล้ว เจอพี่บุ้งแล้ว โอ้โห คนอารมณ์ดีนะคะ ไปโม้อยู่มุมคอกแล้ว โอ้โห คนขี้โม้ ขาหลังก็แบบ <laughs> เสียงก็ทำงานแต่ขาหลังก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะคะ น่ารัก โอ้ โอ้ น่ารักอะลูกน่ารัก โอ้ยกขาหลังมาพร้อม เอา อ๋อ มันมีความสุขขนาดนั้นเลยเหรอลูกหือ อืม เอา มุดท้องแม่แล้วค่ะ ทำอะไร ทำอะไรบนขาแม่ จะนอนแล้วนะคะ ยังไม่ได้มุม ยังไม่ได้มุม ออกมาดีกว่า บรรยากาศยามเย็นบ้านน้องชูใจค่ะวันนี้ หลังจากที่ฝนเพิ่งหยุดตกไปนะคะ แต่ว่าตกไม่หนักค่ะ ตก แบบพอให้พื้นเปียกแค่นั้นเองนะคะ ไม่รู้อารมณ์ดีอะไรมาวันนี้ แม่จะได้ทำงานไหมเนี่ย <laughs> มานั่งดูน้องชู โม้นะคะ สงสารแม่แทมมี่มาก <laughs> มีลูกซุกซนอย่างนี้นะคะ โอ้โห พ่อหนุ่มน้อย อ๋อ โอ้โห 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 ไล่พี่นก <laughs> ตอนนี้ถ้าแม่หวานเข้าไปก็พี่ชูคงมีชนแม่นะคะ ตอนนี้ อ้วนมาก แม่แทมมี่อ้วนมาก โอ้ โอ้โห ไปแล้วค่ะ เป็นอะไรลูก แสดงว่ามีความขี้เล่นเหมือนป้าดู พออากาศดีอย่างเงี้ยนะคะ โอ้ เอาละค่ะ มุดไปแล้วค่ะ โอ้โห มุดไปแล้วอ่ะ ตัวสูงแล้วนะคะป้าหนุ่มชูใจ โอ้โห แม่รำคาญนะคะ ทำอะไรกับพี่บุ๋ม กำลังคิดอยู่ว่าจะทำอะไรกับพี่ดี เอาละค่ะ ยกขึ้นมาแล้ว ยังไงลูก เล่นเสร็จก็มาพ่นน้ำต่อ แล้วกิน อ้าว ยกขาหลังไปแล้ว <laughs> น้องชู ความขี้โม้ของเขานะคะ มันมีความสุขขนาดนั้นเลยเหรอลูก ฮะ โอ้ พ่นน้ำเป็นแล้ว พ่นน้ำเป็นแล้ว โอ้ย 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 โอ้ยน่ะ <laughs> โอ้ย นะ น่ารักนะคะ โอ้ย <laughs> กินน้ำไปด้วยแล้วพ่นเสียงตัวเองด้วย โอ้ เนาะ กินน้ำไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะไปแล้วไปแล้วเจอพี่นกนะคะ <laughs> เอาละค่ะวันนี้นะคะน้องชูใจก็มีความสุขเนาะกับชีวิตน้อยๆของเขานะคะในวันนี้อย่างเพียงพอแล้วล่ะแม่หวานก็คงต้องขออนุญาตนะคะจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะน้องชูน้องชูครับมา <laughs> ยกขาหลังให้กันเลยลูกครับมาสวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับหน่อยแล้วอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับไปแล้วนะคะ